โอเคนะครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่พวกเรา O0 Channel นะครับวันนี้เรากลับมาในคลิปที่หายไปนานมากของ Channel เรานะหายเกือบ2อาทิตย์ได้นะครับก็เป็นช่วง O0 แนะนำ Deck Profile นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ Deck Profile ของ Retro Fight นะครับเป็น สาย Overlord นะครับจะเป็น The Cross กับ The End นะครับไม่ใช่ The Great นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับจะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ส่วนคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแอดโอมแอดเฟรมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็ deck นี้นะครับจะเล่นเป็นตัวของ The Cross และ The End นะเป็นหลักนะครับก็จะใส่ The Cross 4 ใบนะครับ The Cross 4 ใบนะครับ The End นะครับ4ใบนะครับ แล้วก็จะใส่ฐาน Break Ride นะ Dragonic Overlord นะครับ2ใบ ใครยังไม่ใส่ก็ได้นะใส่8ตัวใส่ Dragonic Overlord 8ใบก็พอนะครับอันนี้ผมใส่10ใบนะครับเพราะเล่นฐาน Break Ride เนี่ย ข้อดีของมันก็คือถ้าเรา Break Ride ทับเนี่ยเวลาเราตี rear อีกฝ่ายใช่ไหมเราจะได้ stand ขึ้นมาอีก1ครั้งนะครับก็คือได้ลุกแน่นอน1ครั้งนะถ้าตี rear นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็น The Cross กับ The End อีกฝ่ายเขาจะพยายามการ์ดอยู่แล้วครับไม่งั้นจะโดน combo The End ไหลยาวนะครับ โอเคเกรด3มี8มี10ใบนะครับต่อไปมาที่เกรด2ครับ โอเคนะครับเรามาต่อที่เกรด2นะเกรด2ผมจะใส่เป็นตัวยืนหมื่นนะครับตัวยืนหมื่น2ใบนะครับจะใส่3ใบก็ได้นะไอ้นี่ไอ้ที่ผมเอาออกไปใบหนึ่งผมใส่เนี่ยครับ Berserk Dragon นะไอ้ตัวเนี้ย มาเผาตัวเริ่ม <laughs> เอาแค่มาเผาตัวเริ่มหรือเผาเกรด2หรือต่ำกว่าอีกฝ่ายนะไอ้ตัวเนี้ย Berserk Dragon มันเท่ดีนะผมใส่มามันรีในกล่อง59นะครับ ใครจัด Overlord deck ไอ Overlord สายที่ผมเล่นเรโทรเนี่ยก็สามารถซื้อกล่อง59กี่กล่องวะ2กล่องมันจะเป็น LD กล่องหนึ่งแล้วก็กล่องที่มันรี DN นะครับผมซื้อไอ้นั่น2กล่องแล้วก็ ตัวของไอ้ The Cross ผมมีแล้วเนาะ The Cross ผมมีจาก03อยู่แล้วนะครับก็ได้ PG ไงแดมมาด้วยหรือใครจะซื้อเป็น promo จาก My Turn ก็ได้นะไปซื้อที่ My Turn ก็ได้ขายอยู่นะครับ โอเคต่อไป Burning Hall นะครับ Burning Hall Evolution นะครับ4ใบไอ้ตัวเนี้ยก็ ลงช่องเรียโซบาสเผาโซบาสแซง Overlord เผานะครับต่อไปเป็น Burn Out นะครับ Burn Out เก็บ Overlord ใต้กล่องเผาเหมือนกัน แล้วก็เป็น Burning Hall ตี12นะครับแค่นี้แหละเกรด2ใส่นิดเดียวนะครับใส่นิดเดียว ต่อไปเราไปที่เกรด1นะเกรด1ซึ่งจะน้อยกว่าเกรด2นะครับโอเคเดี๋ยวไปที่เกรด1กันต่อเลยนะครับ เกรด1จะเป็นคอลโลนะครับก็มีรีมาในชุด59บาทครับเพราะชุดที่ผมจัดเนี่ยค่อนข้างจะหาง่ายแล้วก็ราคาไม่มากนะ Dragonic Overlord ที่ผมจัดนะครับก็เป็นคอลโล4ใบนะครับ เป็น Doom Bringer นะ3ใบนะครับไอตัวนี้จะมาเก็บOverlord ช่วงท้ายๆเกมนะครับ แล้วก็เป็น PGG ไงแดมนะ4ใบ โอเคเกรด1ใส่เท่านี้นะครับ แล้วก็มากันที่เกรด0ครับผมใช้เป็น trigger เป็น cri 8นะครับก็ cri อะไรก็ได้นะครับ8ใบสายไอของคางฮิโร่นะครับอ่ะ โอเคแต่แนะนำเป็นที่ 5,000 นะอย่างน้อยเอามา boost หลังได้ 5,000 นะครับ แล้วก็ฮิว4ใบนะครับเป็น 5,000 เหมือนกันแล้วก็ดอนะครับผมใส่เป็นดอ counter blast เผา0หรือต่ำกว่านะครับตัวนี้ โอเคใช้เผาตัวเริ่มช่วงต้นเกมหรือใครจะใส่ดอยโซบวก 3,000 ก็ได้นะครับเพราะ rear guard เราตีค่อนข้างน้อยเนาะแต่ผมจะใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่า <coughs> เอามาเผาไอตัวเริ่มอีกฝ่ายนะครับต้นเกมแล้วก็ตัวเริ่มเป็นคอโลนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู skill แต่ละตัวกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฐาน break ride นะ Dragonic Overlord นะครับเฮกบอกว่า auto limit break 4นะครับเมื่อ clan คาโร่ได้ทับ unit นี้นะเลือก vanguard ของคุณ1ใบจนจบ turn นะครับบวก10,000แล้วก็ระดับความสามารถคือ auto vanguard นะครับ1 counter blast ทิ้ง clan ไคโร่บนมือคุณ1ใบนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี rear guard สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ stand unit นี้ สามารถใช้ความสามารถนี้ได้ turn ละครั้งก็คือ once per turn นั่นเองนะครับก็ ถามว่าถ้าใช้กับ The Legend ล่ะแบบเราไม่ได้เล่น deck ของ Retro นะครับเป็น deck G นะครับก็ลุกได้2รอบนะครับเพราะทั้ง2ติด once per turn เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้กด once per turn ของเรายังเป็นเลือกอย่างใดอย่าง เมื่อกดเมื่อตีไปแล้วต้องกดทันทีนะครับมันจะไม่เหมือนของญี่ปุ่นก็คือกดตอนไหนก็ได้นะครับ ของญี่ปุ่นจะตีได้3รอบแต่ของไทยจะตีได้ประมาณ2รอบนะครับ โอเคเทคไล่จะเป็น auto vanguard เมื่อมันโจมตีนะครับถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าคู่แข่งก็บวก 2,000 จนจบการต่อสู้แล้วก็เป็น call vanguard rear guard คุณนางนะครับ ต่อไป Dragonic Overlord DN นะครับ4ใบ ตัวนี้บอกว่า call vanguard rear guard นะครับถ้า unit ถ้าคุณมี unit ที่ไม่ใช่ clan ไคโร่เป็นช่อง vanguard หรือ rear guard เนี่ยมันจะลบ 2,000 จากนั้นก็ call vanguard ถ้าใน soul คุณมีการ์ดชื่อ Dragonic Overlord นะครับ อยู่มันจะบวกอีก 2,000 นะครับตัวนี้อาจจะนับเป็น Dragonic Overlord ไหมไม่แน่ใจนะครับน่าจะนับเป็น Dragonic Overlord ครับตัวนี้ฐานมันเพราะชื่อมันชื่อเดียวกันนะ Dragonic Overlord นะครับ ใช่นับเป็น Dragonic Overlord แล้วก็มันจะยืน call ride ได้นะยืน 2,000 นะครับแล้วก็ เทคล่าจะเป็น auto vanguard นะครับ2 counter blast นะครับ ทิ้งการ์ดชื่อ Dragonic Overlord DN 1ใบนะครับเมื่อมันโจมตี hit vanguard นะครับจากมือนะครับ <coughs> สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ stand มันขึ้นมานะครับ โอเคต่อไปเป็น The Cross นะครับ4ใบนะครับ Take The Cross ก็เป็น ACT Vanguard Legion นะครับก็ Legion กับ DN นะครับ แล้วก็เป็น Auto Vanguard เมื่อมันทำการ Legion เนี่ยก็ search หน้าเหมือน van จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบนะครับแสดงแล้วนำขึ้นมือนะครับแล้วก็เทค ล่างนี่เป็น Auto Vanguard ถ้ามันตีไม่ฮิตก็1 Counter Blast ทิ้งThe Cross จากมือนะครับ1ใบก็เผา rear guard คู่แข่งไม่เกิน2ใบนะครับแค่นั้น นะครับเล่นง่ายๆเลขนี้ โอเคต่อมามาที่เกรด2นะครับก็เป็น Burning Horse นะครับก็4ใบนะตัวนี้ก็ เอามาใช้เทคบนอย่างเดียวก็คือเข้าช่อง rear นะครับ auto 1 soul blast แสดง Dragonic Overlord ก็เผา unit ที่อยู่ในแถวในตั้งเดียวกับมันนะครับแค่นั้น ต่อไปเป็นยื่นหมื่นอ่ะเข้าช่อง van rear ก็แซง Overlord พลังไม่ลบนะครับ แล้วก็เป็น Berserk Dragon ก็เข้าช่อง van rear counter blast 2เผา rear guard เกรด2ต่ำกว่าคู่แข่งนะครับ Dragonic Burnout นะครับ Burnout ก็จะเป็น auto มันมาเข้าสู่ช่อง rear guard เนี่ยก็1 soul blast นะครับเก็บ Dragonic Overlord นะครับ เข้าใต้กองนะครับจากนั้นก็ถ้านำเข้าใต้กองก็เลือกเผา rear guard อีกฝ่ายหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปเป็น Burning Hot Dragon นะครับก็เป็นตัวตี12นะ แค่นั้นแหละถ้ามันเป็น Overlord ก็ตี12นะครับตี12,000นั่นเองจะจบการต่อสู้นะครับ โอเคต่อไปมาที่เกรด1ครับเกรด1นี่ค่อนข้างจะง่ายเลยไม่ใส่อะไรเยอะนะครับ ก็ใส่เป็น PG หงาย dam นะครับ แล้วก็ใส่เป็น Doom Bringer นะไอตัวเนี้ยก็เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับก็ เลือกการ์ด Overlord จาก drop zone ไม่เกิน2ใบนำเข้ากองการ์ดนะครับถ้านำเข้า2ใบก็จั่ว1นะครับถ้านำเข้าไปเดียวก็ไม่ได้จั่วนะครับต่อไปเป็นคอนโลครับลงมาก็แสดง การ์ดเกรด3บนมือคุณ1ใบนะครับ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Dragonic Overlord ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดนะแสดงและนำขึ้นมือนะครับ ถ้านำขึ้นมือก็ทิ้งการ์ดมือคุณ1ใบจากนั้นเทคล่างเป็น ACT นะครับ retire มันนะครับเลือกเป็นการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดนะครับ ไม่เกิน1ใบนะจนจบ turn ก็ได้รับความสามารถคือเมื่อมันตีก็หงาย dam 2นะเป็น deck ที่คือค่า cost ค่อนข้างง่ายนะครับโอเค deck มีเท่านี้จริงๆครับเรโทรทำง่ายกว่า G นะครับเพราะว่า มันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะ ต่อไปไอ้พวกที่มีเทคก็เป็น draw trigger นะเข้า soul เผาสูงเผาเกรดสูงหรือต่ำกว่าคู่แข่งนะครับ มันคงไม่มีเกรดต่ำกว่าศูนย์แล้วล่ะมันเป็นเกรดศูนย์นะไม่เกิน1ใบนะครับก็คอโล counter blast หยิบการ์ดเกรด1หรือเกรดศูนย์นะครับจาก ใน deck ไม่เกิน1ใบ แสดงแล้วนำขึ้นมือนะครับแค่นั้นโอเคเรามาดูกันที่แนวทางการเล่นของ deck Dragonic Overlord กันเลยนะครับก็ สมมุติเรา แป๊บหนึ่งนะผมขอวาง dam อะไรก่อน โอเคนะเรามาดูแนวทางการเล่นของ deck Retro Fight Dragonic Overlord นะครับก็ เราก็ ride เกรด1เป็นธรรมดานะครับก็สมมุติอีกฝ่ายเริ่มหลังเราเขาตีมาเราก็รับ1 dam นะครับโอเคตอนเนี้ยมันจะอยู่ในที่เราขึ้นเกรด2นะครับก็ เราอาจจะขึ้นหมื่นกันแห่ก็ได้หรือขึ้น Berserk Dragon ก็ได้นะไอตัวนั้นมันก็ไม่ได้เผาเนาะมันต้อง2 counter blast นะครับเอามา ride เฉยก็ได้ก็แสง Overlord ไม่ลบเนาะ จากนั้นก็นะครับ มันมีอยู่2วิธีนะเผาตัวเริ่มก็มันจะมีไอ้ดอยัสโซเนี่ยเผาตัวเริ่มก็กิน counter blast นะหรือเราจะ ใช้คอนโลนะครับเปิดมาแสดง Overlord ไอแสดงเกียร์3นะ search หา Overlord ก็สมมุติไม่มี Overlord ตัวไหนเราก็ search หรือเราจะ search DN ดองไว้บนมือนะครับเพื่อขู่อีกฝ่ายเวลาเราตีก็ได้นะ สมมติอันนี้ผมไม่มี The Cross ผมก็ search The Cross ขึ้นมานะครับ search The Cross ขึ้นมานะก็ ทิ้ง DN ลงไปนะแล้วก็ ข้อ Burn Out นะครับก็ Soul Blast เก็บ Overlord เข้าใต้กล่อง เข้าใต้กล่องหรือเข้ากองการ์ดวะอ๋อไว้ใต้กล่องนะครับก็เผา rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบแค่นั้นนะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วก็ ตีไปนะจากนั้นอีกฝ่ายเลขเกรด2ก็รับ dam นะครับ DN นะครับโอ้ จะการ์ดก็ได้เอา 5,000 ไปการ์ดก็ได้สมมุติว่าอีกฝ่ายตีมา 14,000 เอ้ยตีมา 14,000 นะการ์ด 15,000 1ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะโอเคต่อไปก็เวลาเราขึ้นเกรด3สมมุติเราได้ขึ้นเกรด3ก่อนเราก็ขึ้นเป็น Dragonic Overlord ไปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวยืน cost life บวก 2,000 อยู่ดีเนาะ โอเค Dragonic Overlord ไปเลยนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับใช้คอนโล Counter Blast นะครับเผื่อได้ heal นะครับ Counter Blast DN ไปก่อนเผื่อได้ heal นะครับแซกคอนโล search คอนโล เราจะ search คอนโลทำอะไรครับเราก็ search มาเหมือนเดิมแสดง หา DN ขึ้นมือนะครับ โอเคอันนี้เราจะลองดอง DN นะครับเพราะถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่วางเรียนไงเราดอง The Cross ไปมันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับดอง DN ไว้อย่างน้อยก็ได้ขู่อีกฝ่ายให้การ์ดนะครับตัวนี้โอเค search มาทิ้งนะครับทิ้งการ์ดที่เราไม่ได้ใช้ draw trigger นะครับ อาจจะลงBurning Hot อีกตัวหนึ่งก็ Soul Blast เหมือนเดิมนะครับเปิดเซกปุ๊บเผาเลนเดียวกับมันได้หมดนะครับแบบนี้ ก็ตี ตี ตีไป ride บวกนะครับโอเคแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเรา <coughs> อันนี้จะอยู่ที่อีกฝ่ายละเวลาอีกฝ่าย ride เกียร์3ปุ๊บเขาอาจจะซิเมตลิเจียนจะตีกัก dam เราเพื่อไม่ให้เราใช้ combo Dragonic Overlord ตี rear เขาเพื่อมันลุกมาอีกรอบก็ได้นะหรือเขาอาจจะไม่กัก dam เราก็ปล่อย dam นะครับ dam dam draw พลังจั่วครับ สมมุติเราซี dam ก็ stand เราเธอเรา stand and draw นะครับ ride ครับ The Cross skill ได้รับบวก10,000เนาะจากนั้นก็ Sigmate Legion นะครับ หรือเราจะ retire คอนโลไปก่อนก็ได้เพื่อให้ Dragonic Overlord หงาย2นะครับแล้วแต่เลยนะจะ retire เพื่อเก็บคอนโลก็ได้หรือเราจะ Sigmate ไปเลยSigmate Legion นะครับ ก็เจียนมาเป็น DN นะครับจากนั้นก็ The Cross Skill ทำการ Legion search หน้าเหมือน van นะก็ search DN อีกตัวนะครับ search ขึ้นมือนะครับ จากนั้นก็แซกคอนโลนะเวลา van ตีก็หงาย2นะครับ เพื่อจะเป็นการคืนค่าคอร์สนะ <coughs> โอเคก็ลงนี่ไป boost ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยลงไป boost อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็เอาเนี่ย The Cross ไอ้คุเจียน The Cross ซัดข้างไปก่อนนะครับตีข้างปุ๊บเราก็ได้2ได้ได้คี van พลังข้างอย่างนี้ก็ได้คี van พลังข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตีเสร็จ เอ้ยนี่ตีก่อนลืมไปหงาย1หงาย2ครับก็ได้หงาย1แล้วก็ตีเสร็จ counter blast ทิ้งไคโร่บนมือคุณ1ใบก็ทิ้งเราไม่ได้ใช้เนาะก็ทิ้ง The Cross มันเยอะไปแล้วนะครับก็ stand มา ซัด van รอบนี้ก็ boost นะสมมุติมัน hit ก็อันนี้หงาย dam คืนนะครับ hit ก็ เช็คบอร์ดนะครับ hit Persona Burst ครับ counter blast 2ทิ้ง DN นะครับ ลุก ตีอีกรอบหนึ่ง หงายอีก2แบบนี้นะมันจะเป็น combo hit อีกก็ถ้าเรามี DN อีก counter blast 2ทิ้งDN ลุกมาอีกรอบหนึ่งแต่ถ้ารอบนี้ไม่ hit The Cross ครับ counter blast ครับ ทิ้ง The Cross เผา2มันจะเป็นแบบนี้นะครับ combo ใหญ่ของมันนะครับแล้วเราก็จะเล่นอย่างเงี้ยเล่น loop เงี้ย เล่น loop เนี้ยสมมุติว่าใน drop เรามี Overlord 2ใบเนาะแล้วเราแบบ อยากเก็บเข้าไปนะใช้ตัว Doom Bringer นะครับเก็บเข้า soul 2ใบได้จั่ว1นะครับแล้วก็มา boost หลังไอ้พวกนี้ได้ก็ได้นะครับเรื่องนี้มันไม่ค่อยกินค่าคอร์สเลยแล้วครับ <coughs> ต่อให้ใช้ไปถ้าเกิด van เราได้ตีอย่างต่ำ2รอบก็ได้หงาย dam คืน4ใบนะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ อ๋อก็ฮิตลุกไม่ฮิตเผานะครับให้ฝ่ายเลือกเลยนะครับพลัง2ตัวนี้ก็2 2 5ยืนฐาน break ride ไอยืน Dragonic Overlord ใน soul อีกก็เป็น2 3ไอไม่ใช่2 2ดีป่ะ2 4 2 4 2 4นะครับแบบนี้นะครับ ง่ายๆเนาะ deck นี้มันเล่นค่อนข้างง่ายโอเค combo ก็หลักๆก็จะเป็นแบบนี้นะ หรือเราถ้า มันก็คงไม่หลุด The Cross ง่ายๆหรอกครับถ้าเราอย่างน้อยมันก็ได้ The Cross อยู่แล้วนะครับโอเค โอเคนะสำหรับแนะนำ Deck Profile Retro Fight ของ Dragonic Overlord นะสาย เอ้ยไม่ใช่ พูดไงดีโอเคนะครับสำหรับ โอเคนะครับสำหรับแนะนำ Deck Profile คาฮิโร่สาย Dragonic Overlord นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ไว้เลยนะกดกับ Subscribe และกดกระดิ่งนะคลิปใหม่เราลงทุกวันนะครับถ้าวันไหนติดงานก็จะไม่ลง <laughs> โอเคนะครับก็ใครอยากขอ deck Retro Fight อะไรก็ขอมาได้นะช่วงนี้ผมจะทำ deck Retro เป็นส่วนใหญ่นะครับส่วน deck ภาค G เนี่ย ก็ยังทำอยู่นะแต่อาจจะมีน้อยกว่า deck ภาคไอ้ deck Retro นะเพราะซึ่งช่วงนี้ผมชอบการเล่นเรโทรค่อนข้างเยอะนะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเขามีหลายช่องนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับ ตัวของภาค G นะครับซึ่งดูช่องอื่นได้นะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยจะทำเรโทรเป็นหลักนะสำหรับการแข่งเรโทรเนี่ยมันสนุกมากคือถ้ามัน reformat patch V ก็ยาวเลยครับ patch V โอเคนะก็สำหรับคลิปในนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย